เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาต้องบอกว่าสุดยอดระดับแข้งตำนานเลยนะคะ มาร่วมเตะฟุตบอลสานสัมพันธ์ฟีฟ่าคองเกรส สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ต้องบอกว่างานนี้หาดูไม่ได้เลยค่ะ มาเกิดขึ้นที่เมืองไทยแล้ว ทางสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าจัดการแข่งขันฟุตบอลสานสัมพันธ์ฟีฟ่า Six Confederation ในช่วงระหว่างการประชุมฟีฟ่าคองเกรส สองพันยี่สิบสี่ มี แปด ทีมเข้าร่วมนะคะ มีทีมฟีฟ่าทีมยูฟ่าจากทีมยุโรป ทีม เอ เอฟ ซี จากเอเชีย ทีม ซี เอ เอฟ จากแอฟริกา ทีมคอมเมโบจากอเมริกาใต้ ทีมคอนคาเคฟจากอเมริกาเหนือ รวมไปถึงทีม โอ เอฟ ซี จากโอเชียเนีย และทีมไทยแลนด์ของเราค่ะ ซึ่งแต่ละทีมเต็มไปด้วยอดีตนักเตะชื่อดังค่ะ อย่างฟีฟ่านี่นำโดยคาฟู แบ็คขวาทีมชาติบราซิล ยูฟ่านำโดยเชฟเฟรน ประธานยูฟ่ามาเองเลยนะคะ หลุยส์ฟิโก้ อังเดรเชฟเชนโก คาเรนซีดอฟ ในส่วนของตัวแทน เอ เอฟ ซี ค่ะ มีอาลี อันฮับซี อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติโอมานของโบตัน ทีมจากแอฟริกาใต้ นำมาโดยซามูเอล เอโต จอห์น โอบิมิเกล เอ็มมานูเอล อเดบยอ ทีมอเมริกาใต้ มีเซบาสเตียน เวรอนค่ะ ส่วนทีมไทยแลนด์นำโดยคุณสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยอดีตนักเตะชั้นนำของโลกอย่างเวสลีย์ สไนเดอร์ กองกลางทีมชาติฮอลแลนด์ กิเบโตซินวา กองกลางทีมชาติบราซิล ดาวิดเทเซเก้ กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศส มิเชล ซันกาโด กองหลังของทีมชาติสเปน โอ้โห งานนี้ต้องบอกว่ารวมดาวจริงๆค่ะ บรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานอบอุ่นนะคะ บรรดานักเตะชื่อดังของโลกก็มีความสุขค่ะ ที่บอกว่านานๆได้กลับมาเจอกันสักครั้งหนึ่งค่ะ ไปกันที่